นี่หลายคนนะครับ สงสัยกับเฮ้ย การทำระบบน้ำแบบนี้มันประหยัดยังไงมันประหยัดยังไงเดี๋ยวประหยัดเรื่องแรกที่ผมจะโชว์ให้ทุกคนดูเลยนะครับก็คือ ค่าไฟนะฮะสมมุติผมบอกเลยว่ารดน้ำทั้งหมดเนี่ย ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวเราจะมีการรดน้ำผมจะจำลองแล้วกันใช้เวลาทั้งหมดประมาณในการสตาร์ทปั๊มทั้งหมดประมาณครึ่งชั่วโมงในการรดน้ำทั้งหมดยี่สิบห้าไร่กับสามสิบไร่นี้นะครับนะครับใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงสมมตินะก็คือล็อกหนึ่งก็ประมาณสิบนาทีสิบนาทีมันเปิดพร้อมกันได้สองล็อกด้วยอะไรเงี้ยเข้าใจไหมครับทีนี้เรามาดูกันว่ามัน ใช้พลังงานเท่าไหร่กินไฟเท่าไหร่ จะมาดูกันนะครับมาดูมิเตอร์ไฟก่อน เห็นมิเตอร์ไฟไหมมาดูมิเตอร์ไฟก่อน ตอนนี้นะครับยังไม่ได้สตาร์ทปั๊มนะครับมิเตอร์อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่หน่วยจุดห้าแล้วกันนะครับเลขหลังมาเป็นเลขวิ่งเราไม่นับนะเริ่มนับหน่วยเต็มคือคือตรงนี้นะเลขเลขสี่เนี่ยฮะหนึ่งแปดสี่จุดห้านะ โอเคนะครับหนึ่งแปดสี่จุดห้า แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไม่เชื่อ ตอนนี้อยู่ไป ตอนนี้อยู่ที่ สิบจุดสองศูนย์ นนะครับ สิบจุดสองศูนย์ นเดี๋ยวเราจะเริ่มสตาร์ทปั๊มกันเลยนะครับก็เริ่มสตาร์ทปั๊มไปแล้วนะครับสตาร์ทปั๊มเป็นที่เรียบร้อยเห็นไหมครับน้ำวิ่งอันนี้เราจะเปิดล็อกหนึ่งกับสามไปพร้อมๆกันล็อกหนึ่งกับสามไปพร้อมกันพร้อมกันนะเพราะว่ามันเปิดได้สองล็อกแล้วก็จะมีล็อกใหญ่ล็อกสองกับล็อกสี่เป็นล็อกใหญ่เราจะเปิดเดี่ยวไปดูเลขมิเตอร์ไฟวิ่งกันนะ วิ่งอย่างนี้เลย นี่ เพิ่งลดเมื่อ ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย นะครับกดไปตอนสิบยี่สิบเอ็ด โอ้เอาเรื่องกันนะ หมุนติ้วติ้วติ้วนี่คือหม้อหม้อกี่แอมป์เนี่ย หม้อห้าแอมป์นะครับ เฟสเดียวนะครับหม้อห้าแอมป์ เราหมุนเร็วนะหมุนเร็วนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราลดน้ำเสร็จเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือระยะเวลา ไม่เกินสามสิบนาทีเนี่ยเดี๋ยวดูว่าจะค่าไฟกี่บาทนะครับสิบกว่านาทีละ ล็อกหนึ่งล็อกสามล็อกเสร็จละเพราะมันอยู่ใกล้แล้วเป็นล็อกเล็กนะเดี๋ยวจะลดล็อกสองต่อล็อกสองนี่คือลดอันเดียวนะมันเป็นล็อกใหญ่นะลดของเขาคนเดียวเปิดก่อนนะครับ เฮ้ยเบาๆดิเบาๆค่อยๆปิดค่อยๆปิด ค่อยๆค่อยๆอ่าค่อยๆเวลาปิดค่อยๆ ค่อยๆอย่างเงี้ย ค่อยๆมาอย่าดึงง้างทีเดียว ค่อยๆดึง ง้างทีเดียวอ่ะท่อมันลั่นโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยนะครับจับเวลาสิบนาทีกี่โมง <laughs> เมื่อกี้เราลดตอนยี่สิบสองใช่ไหม อันนี้ก็ นี่สามสองนะครับ เห็นไหม นี่เริ่มลายที่ลายที่สองนะครับนี่สามสอง เราลดน้ำเรายืนลดตรงนี้เลยนะ ผมยืนลดตรงนี้เลยนะครับผมไม่ต้องเป็นระบบที่ต้องไปเดินในแปลงนะ คือเราเซตระบบไว้ดีแล้วนิ่งแล้วอ่ะเราก็ยืนรดตรงนี้เลย แค่นั้นเอง ถามมันมันนิ่งไหมมันโตไหมก็ก็ดูภาพดิเขาก็มันโตเท่ากันหมดนะ ใช่ไหม นี่ ก็ยืนรดน้ำตรงนี้แหละ ไม่เห็นต้องเดินในแปลง ท่อเยอะหน่อยแต่ก็ ทำงานง่ายกว่ากันเยอะครับ นี่ก็ กำลังลดลายที่ สี่อยู่นะครับลายที่สี่นะฮะ เสร็จแล้ว นะครับเพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่มลายที่สี่นะ นะครับ ก็จะหมดหมดอยู่ที่ สิบโมงห้าสิบสองนะครับก็จะครบครึ่งชั่วโมงพอดีเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันละรดน้ำเสร็จทั้งหมดทั้งแปลงเนี่ยครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ค่าไฟจะกินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ครบเวลานะครับท่านผู้ชมนะครับรดน้ำแปลงนี้นะครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงโอเคเราเติมน้ำเนาะ นี่นะฮะ เห็นไหม เดี๋ยวจะมาปิดปั๊มเลย โอเค ทีนี้มาดูกัน ใช้ไฟไปเท่าไหร่ ใช้ไฟไปร้อย หกไอ้ร้อยแปดสิบหกหน่วย นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าค่าไฟเท่าไหร่นะจากของเดิมนะครับจากของเดิมที่เราใช้ไปเท่าไหร่เนี่ย ของเดิมนะครับของเดิมนะครับก่อนลดน้ำนะครับเราอ่าเลขมิเตอร์มันอยู่ที่ หนึ่งแปดสี่จุดห้า นะ หนึ่งแปดสี่จุดห้า ตอนนี้มันอยู่ที่ หนึ่งแปดหกจุดสอง นะครับใช้ไฟไปทั้งหมดทั้งสิ้น หนึ่งจุดเจ็ด หน่วยยังไม่ถึงสองหน่วยเลย หนึ่งจุดเจ็ด หน่วย หนึ่งจุดเจ็ด หน่วยหมายความว่า ถ้าค่าไฟหน่วยละห้าบาท นะครับก็ ยังไม่ถึงสิบบาทเลย ประมาณเท่าไหร่ เจ็ดแปด บาทเองนะครับ เจ็ดแปด บาทลดน้ำ สามสิบนาทีนะครับใช้ไฟไป เจ็ดแปด บาท แปลงนี้นะครับแปลงนี้นะรดน้ำนะครับ ด้วยระบบ control ของเราดีเยี่ยมของเรานะครับ นะฮะ ด้วยระบบของเรา นะครับ ชุด control ของเรานะครับ นะครับทำให้การรดน้ำแปลงใหญ่ขนาดนี้มีการรดน้ำสี่ล็อกเนาะแล้วก็แปลงหนึ่งรดน้ำประมาณอ่าทั้งหมดนะครับสามสิบนาทีนะครับด้วยปั๊มขนาดสามนิ้วสามแรงนะครับมิตซูนะครับ นะครับน้ำแรงถึงใจถ้าวันหนึ่งเราจะลดมากกว่านี้สัก สองสามเท่า ก็สามเท่าเลยนะ ก็กินไฟวันละยี่สิบบาท สี่เท่าล่ะห้าเท่าล่ะลดไปเถอะครับ นี่คือค่าไฟนะครับปั๊มมิตซูสามนิ้วสามแรงนะ ผมเคยโดนค่าน้ำมันรดน้ำวันละ สามพันห้าร้อย โดนมาแล้วโดนไปสามเดือนเดือนละแสนนะแค่ค่าน้ำมันอย่างเดียวนะผมโดนมาแล้วนะครับฉะนั้นการทำให้ในแปลงสามารถรดน้ำจบไวๆนั่นคือการประหยัด นั่นคือการประหยัด เข้าใจไหมไม่ใช่ว่ารดน้ำทั้งหมดวันหนึ่งใช้เวลากว่าจะรดเสร็จสามร้อยนาที มีสิบวาววาวละสามสิบนาทีซัดไปสามร้อยนาทีสามร้อยนาทีกี่ชั่วโมงอะหกห้าสามสิบห้าชั่วโมง โอ้โหรดน้ำกว่าจะเสร็จซึ่งมันจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากนั่นนะครับนั่นคือที่ผมพยายามเน้นย้ำลดต้นทุนนั่นเองครับผม อ่าวันหนึ่งค่าค่าไฟอ่ะตีไปยี่สิบบาทสมมติให้สามสิบบาทเลยอ่ะ ยี่สิบกว่าไร่กับสามสิบไร่นะ